ค่ะมาพบกับ Pincha Family อีกแล้วค่ะ
โอเคค่ะวันนี้เจอกันที่ไหนคะ
วันนี้เจอกันที่โรงพยาบาลหนองคายวัฒนา
เย้ เรามาทำอะไรกันครับคุณแม่
ฟืบ วันนี้นะคะ พาคนนี้ค่ะ พาคนนี้ค่ะมาหาคุณหมอนัดรับวัคซีนสองขวบนะคะ JE ไข้สมองอักเสบนะคะ
ไม่เนี่ย
ค่ะเดี๋ยวแม่แม่เข้าไปลูกน้องปินก็สองขวบกับ กี่วันแล้วพ่อสิบกว่าวันเนาะ
อ่าสิบห้าวัน
เออน้องปินก็มีนัดกับคุณหมอนะคะ
เย้
คุณหมอมาแล้วค่ะเดี๋ยวน้องปินไป
ไป
ฉีดวัคซีนก่อนนะคะ มาค่ะน้องปินไปเจอคุณหมอเรียบร้อยนะคะวันนี้คุณหมอให้วัคซีนหนึ่งเข็มคือ JE ไข้สมองอักเสบนะคะ น้ำหนักน้องปินอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ใช่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แล้วก็ส่วนสูงนะคะสูงเกินเกณฑ์นะคะสูง เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เย
เกินเกณฑ์มาหนึ่ง้ขีด
เกินเกณฑ์มาหนึ่งขีดใช่ไหมคะคุณพ่อ
ขอบบนขอบบน
เกินเส้นขอบบนมาหนึ่งหนึ่งขีด
ใช่มีตรงกลางมีขอบนี่มันมีขอบบนสองชั้นเอาอยู่ชั้นที่หนึ่ง
อ๋อ
กระดึกก็ไปอีกชั้นหนึ่ง
โอเค แล้วก็เรื่องเรื่องขี้หูเป็นไงคะคุณพ่อ
เรื่องที่หูก็คือป้าปาเนี่ยเอาไฟฉายไปส่องหูน้องรู้สึกมีอะไรติดหูน้องเนาะป้าปาก็เลยมาปรึกษาหมอว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับหมอก็ให้นยาเป็นหยอดหู
ใช่ ยาละลายขี้หูค่ะ
ละลายที่หูก่อน ถ้าหยอดแล้วสักสามสี่วันมันไม่หลุดออกมาก็ไปพบคุณหมอหูคอจมูกให้เขาดึงออกมาให้นะครับ
โอเคค่ะ
โอเค เราลองหยอดดูก่อน
มันเริ่ม ใช่มันเริ่มจากคนนี้อยากให้อยากให้เอาแค่หูอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่เขาแบบเขาเอามือมาแกะแกะแกะอย่างนี้นะครับ
อืมเราก็สังเกตลูกนะคะ
เราก็เลยเอาไฟฉายเราไม่ได้แคะนะเราแค่ส่องดูเฉยๆนะครับ เขาจะทำอะไรก็ต้องมาให้คุณหมอเช็คให้
ให้ปะปาลงมาแล้วค่ะปะปาลงมาแล้วลูกมานั่งกับปาตรงนี้ลูก
ดีกว่านะครับผม อันนี้เลขอะไรนี่สีอะไรคะลูก นี่สีอะไรคะ
ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะทีู่
บล
สงสัยว่าลูกมีอาการอะไรแปลกๆนะคะก็อย่าลืมถามคุณหมอได้เลยนะคะอย่างน้องปินเนี่ย่
ใช
เริ่มเริ่มต้นคือเขาก็อยากจะแบบให้แม่แคะหูให้อยากเอาคัตเติ้ลบัดมาจิ้มหู
อืม
แม่กับพ่อก็ไม่กล้าทำเพราะว่ามันมันอันตรายเนาะเราเราไม่กล้าจิ้มหูเขาแล้วก็ก็พอดีถึงเวลาที่มาหาคุณหมอมาฉีดวัคซีนก็เลยถามคุณหมอด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบสงสัยยังไม่ถึงเวลาฉีดวัคซีนก็ไปหาคุณหมอได้เลยนะคะไปหาคุณหมอหอครูจะหอ
อืม
<laughs> อะไรนะ
หมอประจำตัวที่เราฉีดวัคซีนนั่นแหละ
เออคุณหมอคุณหมอประจำตัวหรือไปหาคุณหมอหูคอจมูกนะคะก็ไปได้เลยคุณหมอก็จะส่องเอาเครื่องมือส่องดูให้ประเมินให้นะคะ โอเคส่วนวันนี้น้องปินก็รอฉีดวัคซีนค่ะ
อันนี้สีอะไรคะ ช่องออเลส อ๋ออันนี้สีอะไรคะ ไม่ อ่ะขี่ช้างเลยขี่ช้างเลย
อู้ว้าวช้าง
แฟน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 
ใครจะขี่ช้างใครจะขี่ช้าง
อ่ะขี่ไก่ขี่ไก่มาขี่ไก่มา ปลาดึงมาให้ปลาดึงมาให้ ปลาดึงมาให้
ในส่วนของโรงพยาบาลหนองคายวัฒนานะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นแบบสนามเด็กเล่นเล็กๆให้เด็กนะคะ
มาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
ข้างบนนี้เป็นปลานะคะน้องปิณชอบมากปิณมาทุกครั้งก็ดูปลาทุกครั้งนะคะ
ขึ้นเลย จะไปไหน
ชอบมาก จะขี่ค่ะหนูจะขี่ค่ะ
ขี่เลย เอาขี่เลยขึ้นเลยลูกขึ้นเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลย
แต่ส่วนนี้สไลเดอร์แม่กับปายังไม่เคยสอนเล่นนะคะเพราะกลัวอันตราย
ขึ้นเลย
แต่เขาก็จะเริ่มละเขาจะเริ่มแล้วเนี่ย เด็กคนนี้จะเริ่มแล้วเนี่ย ข้างบนนี้เป็นบันไดเหรอมันก็เลยเป็นอย่างนี้เหรอ
นะป้าป้าขี่นะนี่ป้าป้าขี่นี้ขึ้นมาขี่เร็ว
ปินปินไปขี่กับปลาเร็ว
ขี่ลูกขี่ตรงนี้
เออไปขี่ฝั่งตรงข้ามเร็ว
ขี่เร็ว ขี่ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยขี่เร็วขึ้นเลย
ดูกัน
ขึ้นเลยเร็วขึ้นเลยเร็ว
สนุกใหญ่เลยนะ
เอาขึ้นมาเอาขาขึ้นมา
สนุกใหญ่เลยนะ
เอาไม่เหรอ โอเคอันนี้
ตอนนี้น้องปิณรอฉีดวัคซีนอยู่นะคะพี่จ๋าไปเบิกวัคซีนอยู่นะคะ
อันนี้ตัวอะไรคะนี่ตัวอะไรคะนี่ตัวอะไรคะ โอเค
ตัวนี้ตัวอะไรลูกบอกป๊าป๊าเร็ว ตัวนี้ตัวอะไรคะเอาหนูอยากนั่งกับแม่ค่ะป้าช่วยหน่อยค่ะ
มานั่งล่างมานั่งล่างค่ะนั่งล่าง
เอานั่งข้างล่างดีกว่าเนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตกเนาะ
อืม
อู้สวยจังเลย นุ่มไหมคะ เบาะนี้มันนุ่มไหมคะ ปลาอยู่ไหนคะ ชี้ปลาให้แม่ดูหน่อย รอปลาอยู่นี่เหรอคะ ลูกชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ลูกชอบไหมคะ ลูกพูดชอบได้ไหมคะ
พูดได้ค่ะแต่ไม่เข้าว่าใช่ว่าชอบ
ถ้าพูดคำว่าชอบปิณจะพูดคำว่าชาว <laughs> พูดว่าสวยคุณก็พูดว่าชาว <laughs> ปินคะ
อยู่นี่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 
อุ้ยดูปะปะทำสิ เด็กๆอยากมาเล่นของเล่นกันไหม เอาไก่ละคะไก่ไก่สีอะไรคะลูก ไก่สี ไก่สีเลสค่ะ ไก่สีเลสค่ะพี่พี่จ๋า โอเคเดี๋ยวน้องปิณไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะมาให้กำลังใจน้องปิณหน่อยนะคะว่าน้องปิณจะร้องไห้หรือเปล่าใจหน่อยนะคะพี่จ๋าบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะโอเคค่ะน้องปิณก็ไปหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ยามาแล้วค่าใช้จ่ายของวันนี้นะคะวัคซีนหนึ่งเข็มแล้วก็ ยาหยอดหูหนึ่งหนึ่งขวดนะคะหนึ่งขวดเล็กนะคะก็ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ น้องปิณจะกลับบ้านแล้วค่ะพี่จ๋า อ่ะน้องปิณบ๊ายบายพี่จ๋าก่อนเร็ว น้องปิณเจอน้ำนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาเล่นน้ำค่ะ โอเคค่ะน้องปิณขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะพี่จ๋าบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย